สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องสาระมาแชร์ก็จะพาท่านผู้ชม มาดูวัดป่าศรีมงคลวนาราม อยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับเป็นวัดที่ มีถ้ำพญานาคที่สวยงามครับ สร้างเมื่อพ.ศ. 2536 ขุดเจอเพชรพญานาคและเครื่องรางของขลังเกี่ยวกับพญานาคเยอะครับ อันนี้ก็ขึ้นอันดับของจังหวัดศรีสะเกษเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่ ปฏิบัติธรรม มีคนมาขอโชคขอ ลาภและขอ หน้าที่การงานที่วัดนี้ เยอะแยะเลยครับเป็นวัดที่สวยงามมี ตำนานพญานาค นี่ก็จะพาท่านผู้ชมดูรอบๆวัดครับ นี่ก็เป็นที่บูชาองค์พญานาค ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาและ ทุกๆพระองค์มีคนศรัทธามาสักการะบูชา ไปไหว้ มีหลายอย่างครับ มีรูป พญานาคมีรูปภาพ ของขลังและ เป็นรูปพระ เกี่ยวกับองค์พญานาคครับอยู่นี่เยอะแยะครับน่า มาบูชาไปสักการะบูชา ศรีสะเกษเป็นเมืองที่ขึ้นอันดับหนึ่งการท่องเที่ยวครับที่นี้ที่เที่ยวเยอะแยะครับพามาไหว้ พระข้างในครับทำแบบ จำลอง พญานาคที่สวยงามครับ เป็นที่สวยมากๆครับเหมือน ลงไปใต้บาดาลจริงๆครับ สีสวยเป็น พญานาคเหมือนอยู่ในน้ำอยู่ในถ้ำบาดาลครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมจะไปเที่ยวก็ ไปทางปางกูก็ได้ครับจากปางกูไปมา20 โลมาจากอุทุมพรก็ได้มาจากวังหินก็ได้ครับ กด GPS ก็ไปถูกครับอันนี้ก็สิ่งที่สวยงามครับอันนี้ก็คือเรียกเพชรพญานาคครับ สวยงามมากครับ พระองค์เคยเสด็จไปครับพระองค์โสมสาวลีเคยเสด็จไปเมื่อปีพ.ศ. 2536 ติถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีหลวงพ่อมาคอยบรรยายธรรม ประวัติ ของ พญานาคให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับแต่วันธรรมดาไม่มีครับ เพราะเสาร์อาทิตย์คนจะไปเยอะครับแน่นนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากครับท่านผู้ชม นี่ก็ได้ขอโชคกับ ท่าน เจ้าประดานพญานาคปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาครับได้ ยาวสองครั้งก็ได้ครับมันไม่ค่อยชัดก็ออกมา76ครั้งที่สองก็67ครับ7667ครับ ก็ขอพระบารมีองค์แม่ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา และ ปู่ยันตะนคราชก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในประดานในเมืองพญานาคหรือใน วัดนี้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบันดลบันดาลให้ท่านผู้ชม ที่มาเที่ยวที่นี่ขอให้มีโชคมีชัยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอพระบารมี แม่ย่าศรีปทุมมา ปู่ศรีสุโธดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและชาวศรีสะเกษทุกคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้
ว้าวอ่ะ มองว้าวอ่ะ